สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Sand Story นะครับ ในช่อง a-wang เหมือนเดิมนะฮะ สำหรับใครที่ช่วงนี้เป็นเพื่อนๆใน Facebook ใน YouTube นะครับ เห็นผมลุกขึ้นมาทำคลิปไม่ใช่อะไรนะฮะ ช่วงนี้เราไปไหนไม่ได้นะฮะ โดนกักตัวก็เลยอยากหาอะไรทำนะฮะช่วงนี้ แล้วช่วงนี้ก็เลยเพิ่งลงคลิปล่าสุดไปก็เป็นคลิปอ่าริอาจเป็นเชฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นชื่อช่วงว่าริอาจเล่านะฮะ ที่จริงก็ขอบคุณคนที่เข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวหลักสิบหรือยี่สิบคนหรือจะหนึ่ง สอง สามคนผมก็ดีใจนะ ที่มีคนที่มีคนที่แบบบางทีก็ รู้จักกันในเฟซแต่ก็ยังอยากจะฟังสิ่งที่คนที่เราไม่รู้จักพูด หรือคนที่รู้จักเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้าไปชมเข้าไปกดติดตามกดไลค์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะฮะ ตอนนี้ที่ผมจะมาพูดตอนนี้จะเป็นในเรื่องของความเชื่อนะฮะ ชื่อช่องว่าเอวังก็พูดถึงความเชื่อกันเลยนะฮะ สืบเนื่องจากทุกที่ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะว่าผมมีโอกาส ได้เล่าเรื่องนี้ให้ให้คนอื่นฟังใน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มันก็เลยแบบว่ายังยังติดอยู่ในใจ ยังติดอยู่ในสมอง ยังอยากจะพูดอยู่นะครับ จะเป็นพูดเรื่องของวิญญาณเรื่องของผีนะครับ ส่วนตัวเองเนี่ยที่มาพูดเรื่องนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับ แต่สำหรับตัวแซนเองนี่แซนไม่เชื่อไม่เชื่อแบบว่าไม่เชื่อว่ามันมีอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ผมก็ไม่เชื่อว่ามันมีอยู่ แต่ความที่แบบบางทีถ้าไปที่เปลี่ยวๆหรือที่ที่มันน่ากลัวเนี่ยเรามีความกลัวในใจไหมต้องพูดตรงๆว่ามันก็มีนะครับ แต่มันไม่ได้มาจากที่ผมคิดว่ามันมีผีนะ มันมาจากที่เราเคยดูหนังหรือจะเป็นการที่เราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กดูหนังตั้งแต่เด็ก หรือจะมีการที่คนเล่าให้ฟัง หรือเป็นคำโบราณบอกผีจะอย่างนั้นผีจะอย่างนี้ มันยังติดอยู่ในใจที่มันแบบมันคงลบออกไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นเหมือนรากฐานของมนุษย์ของโดยเฉพาะของคนไทยอ่ะ ซึ่งทุกคนถึงจะบอกว่าไม่กลัวไม่กลัวยังไง แต่สุดท้ายเอาจริงๆไปดูหนังผีหรืออะไรมันก็มีความกลัวความตกใจมีความคิดไปเองเป็นจินตนาการนะครับ ทีนี้ในส่วนของผมผมจะพูดอะไรในเมื่อผมไม่เชื่อ ผมจะมาพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับวิญญาณนะครับ ซึ่งอ่ามันก็มีครั้งหนึ่งนะ สมัยผมเป็น พนักงานราชการก่อนจะสอบบรรจุได้เนี่ยผมสอนอยู่โรงเรียนหนึ่งนะครับ อยู่ทางชายแดนของจังหวัดขอนแก่นนี่แหละนะครับ จะไปชัยภูมิ นะครับ ก็มีโอกาสได้พานักเรียนไปเข้าค่ายนะครับ อ่า นักเรียนก็จะมีโอกาสไปเข้าค่ายพุทธธรรมใช่ไหม ไปเข้าค่ายที่วัด บางทีก็เข้าโรงเรียน แต่อันนี้มีโอกาสไปเข้าค่ายที่วัดนะครับ ใน ในต่างอำเภอนะครับ ทีนี้ ก็พานักเรียนไปเข้าค่ายที่วัดครับ เหตุการณ์ก็ปกติทั่วไปครับ ไม่มีอะไร ก็ไปจนไปถึงวัด ก็ทำกิจกรรม นักเรียนก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นครับ ก็เอาของไปเก็บเตรียมนอน ทีนี้ผู้ชายและคุณครูผู้ชายเนี่ย ก็จะได้ที่นอนเป็นศาลาในวัดนะครับ ลักษณะของศาลาก็จะเป็นศาลาปูน ห้องศาลาปูนประตูกระจก หน้าต่างกระจกนะครับ ก็ไม่ได้ดูเก่าหรืออะไรนะครับ ก็บรรยากาศก็ปกติครับ นักเรียนก็จะนอนรอบๆห้องโดยหันเท้าเข้าไปที่กลางห้องนะครับ ทั้งสี่ ทั้งสี่ ทั้งสี่ด้านของห้องเลยนะ แล้วก็จะมี ผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งนะครับเขานอนอยู่กลางห้องแล้วผมก็นอนอยู่ฝั่งถ้าเป็นห้องทางยาวผมก็นอนอยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็หันหัวเข้าไปนะครับหันหัวเข้าไปก็จะเอากระเป๋ามาตั้งเป็นแนวนักเรียนก็เอากระเป๋ามาตั้งเป็นแนวผมก็นอนอยู่ระหว่างนักเรียนนะครับก็จะมีนักเรียนนอนอยู่ชั้นมห้าเอ้ยชั้นปหกมหนึ่งมสองมสามอะไรเงี้ยปหกน่าจะเป็นปหกอะถ้าจำไม่ผิดนะ ทีนี้ระหว่างคืนนั้นนะครับหลังจากที่ทำกิจกรรมทุกคนทำกิจกรรมทำวัดเย็นทำอะไรเสร็จนั่งสมาธิเสร็จทุกคนก็เข้ามานอนผมก็เข้ามานอนนะฮะ ก็เข้ามานอนด้วยกันก็หลับทุกคนหลับบรรยากาศเงียบมากครับในห้องทุกคนก็หลับ สักพัก ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ดูนาฬิกานะแต่ด้วยความรู้สึก ว่าเรานอนไปสักพักเลยผมคิดว่ามันประมาณไม่เที่ยงคืนก็ประมาณตีสองมีอยู่สองเวลานี้ในใจนะฮะ ผมก็รู้สึกตัวผมรู้สึกตัวเพราะว่าผมรู้สึกว่ามีคนลุกขึ้น มีคนสักคนหนึ่งที่อยู่แถวๆที่ผมนอนเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าติดผมไหมในคืนแรกนะผมจำไม่ได้ว่านอนข้างผมไหมแต่ผมรู้สึกว่ามีคนลุกขึ้น ผมก็เลยลืมตาขึ้นมาผมก็หันไปผมก็เจอเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กนักเรียนของผมเองรูปร่างรูปร่างนี่ประมาณท้วมๆ อวบๆหน่อยนะครับชื่อเจมส์นะครับถ้าเจมส์ ฟังหรือมีโอกาสเข้ามาฟังนะครับก็ทักครูด้วยว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ ชื่อเจมส์นะครับอยู่ในท่าคานนะครับผมลืมตาขึ้นมาเห็นเขาอยู่ในท่าคาน ตอนนั้นผมก็อ้าว มันลุกทำไมวะแต่ก็ยังไม่พูดนะฮะเห็นก่อนสักพักเจมส์เริ่มคานออกไปครับ คานคานก็เอามือคานแล้วก็เข่าคานนะครับคิดภาพ คานไปที่ หัวผมเขาก็คานออกมาแล้วก็มาอยู่ประมาณประมาณหัวผมแล้วเขาก็คานไปที่กลางศาลาเขาก็คานของเขาไปนะครับระหว่างที่เขาคานไปด้วยความผมก็ ก็งงว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น ผมก็ ตะโกนไป ตะโกนแต่ไม่ได้ตะโกนแบบ เสียงดังนะตะโกนบอกเจมส์ แบบกลัวคนอื่นได้ยินด้วยเจมส์จะไปไหน กลับมานี่นะ ผมก็แบบเชิงดุด้วยข่มดุข่มก่อนแต่ตอนนั้นตัวเองลังเลละลังเลก้ำกึ่งระหว่างอะไรระหว่างว่านี่คือการละเมอหรือนี่คือ ผีที่ผมไม่เชื่อ นะฮะตอนนั้นผมเรียกเจมส์กลับมานะเจมส์ มันก็ไม่กลับฮะมันก็ยังคานต่อไปคานต่อไปจนถึงกลางห้อง มันก็ไปคานแล้วก็ไปอยู่ที่หัวของผู้อำนวยการผอคนนั้นน่ะ คุณครูคนนั้นน่ะ คิดภาพนะผอเขานอนอยู่หัวหัวเขาแบบหันไปทางประตูแบบนี้นะไอ้เจมส์มันก็คานมาอย่างนี้ แล้วมันก็ไปด้านหัวเขาเข้าทางหัวแล้วก็ก้มหน้าลงไปแบบหน้าผออยู่เงี้ยแล้วหน้าไอ้เจมส์ก็อยู่เงี้ยแล้วมันก็ก้มดูอยู่อย่างนั้นน่ะ ดูแบบดูเลยนะดูแบบ ผมบอกเจมส์ นี่ครับถ้ามันมันมันเป็นอัตโนมัติที่ที่ถ้าผมเล่าเรื่องเนี้ยแล้วขนจะลุกผมเล่าเรื่องนี้ให้คนฟังมาบ่อยมากเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบใกล้เคียงกับผมที่สุดแล้วทุกครั้งมันจะขนลุก ผมก็เรียกเจมส์ กลับมา กลับมา กลับมานี่ ไอ้เจมส์ ก็ไม่กลับมาจนสักพักสองสามนาทีไอ้เจมส์ก็ คานกลับมาเหมือนมันหันมาหน้าหันหน้ามาหาผมก่อนนะผมเจมส์กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เจมส์ก็หันมา แล้วมันก็หันแล้วมันก็คาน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 มาแล้วมันก็นอน นอนลงไปแล้วมันก็หลับ ด้วยความที่เฮีย ผมยังแบบ มันคืออะไรวะ ผมยังผมยังมันคืออะไรวะอยู่ก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยแต่แต่ด้วยความที่มันเป็นมันเป็นลูกศิษย์อะมันก็เลยแบบว่า มันก็ยังแบบ ไม่กลัวเราก็ยังแบบก้ำกึ่งก็ยังแบบอ่ะก็ยังนอนได้ผมก็เลยนอนไปคืนนั้น ตอนเช้าผมก็เลยถามเลยมันตื่นมาถามเลยเจมเมื่อคืนเนี่ยรู้ตัวไหมว่าทำอะไรมันบอก ผมทำอะไรครับครู มึงอะคานไปหาผอเขาอะคานไปกลางห้องเลยมึงคานไปทำไม เรียกก็ไม่มา ไอ้เจมแบบหน้าเออเลยนะ อะไรอะครูผม ผม ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้คาน อ่างั้นเองงงละเมอแหละ คืนก็ทุกอย่างก็ดำเนินตามปกติฮะนักเรียนก็ไปทำกิจกรรมกับ วัดก็ทำไปทำไปจนถึงทำวัดเย็นเสร็จจนถึงกลับมานอนอีกครั้งหนึ่งในคืนที่สองนะครับต้องบอกว่าไปสามวันสองคืนนอนสองคืนนะฮะ คืนที่สองผมก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้เจม มึงขยับมานี่มานอนข้างครูผมนอนไอ้เจมนอนแล้วก็เพื่อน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 นอนนอนเรียงกันเป็นแถวอย่างนี้แล้วรอบห้องก็มีโรงเรียนอื่นมีนักเรียนโรงเรียนอื่นมีครูโรงเรียนอื่นอยู่นะฮะแต่แปลกคืนแรกไม่มีใครตื่นกับผมเลยนะฮะ คืนที่สองผมก็นอนไปอีก เหมือนเดิมครับเหตุการณ์เดิมน่าจะเวลาประมาณเดิมผมดูจากที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วแบบแสงไฟหรือท้องฟ้าความมืด ผมว่ามันประมาณเท่าเดิมอ่ะ ผมก็รู้สึกตัวอีกทีนี้รู้สึกตัวเร็วเพราะว่าไอ้เจมนอนข้างๆผมแล้วไงไอ้เจมลุกขึ้นยืนเนี่ย ผมก็ลืมตา อ้าว เหี้ย ในใจก็เหี้ยลุกอีกแล้ว ทีนี้ใกล้เลยทีนี้ใกล้แบบติดกูเลยทีเนี้ย ไอ้เจมก็เดินไปฮะทีนี้ไม่เดินไปกลางห้อง เดินไปมุมห้องฝั่งซ้ายมือ ก็คือผมนอนอยู่ไอ้เจมนอนอยู่ ไอ้เจมลุกขึ้นไอ้เจมเดินตัดขาผมไป เดินไปที่มุมห้องมุมห้องก็มีพัดลม พัดลมวัดอะเคยเห็นไหมพัดลม อีกแล้วขนลุกแล้วพัดลมวัดนะฮะพัดลมที่มันใหญ่ๆเลยนะ ไอ้เจมก็เดินไปที่หน้าพัดลมครับแล้วก็เอานิ้วชี้ของมัน จิ้มเข้าไปในพัดลมครับดังกัน ดังนี้เลยนะเสียงแบบเล็บมันโดนอะดังจำได้เลยเสียงมันแบบหลอนในหูมากเลยแบบว่า อยากเอาไปทำพล็อตหนังมากเลยนะแกน แล้วก็จังหวะอย่างนี้นะแกน แกนผมก็อ่ะด้วยความตกใจกลัวกลัวนิ้วมันจะขาดด้วยแล้วก็ก็ยังเหมือนเดิมนะผมยังลังเลอยู่ว่ามันเป็นละเมอหรือผีนะฮะเพราะว่าการเอานิ้วไปแหย่พัดลมเนี่ย ต้องต้องละเมอว่ายังไงอะเฮ้ยอยากนิ้วขาดว่ะอย่างเงี้ย แกนแกนบอกเจมทำอะไรนะ เฮ้ยทีนี้มีเพื่อนละมีเพื่อนละลูกศิษย์ข้างๆตื่นข้างๆผมเนี่ยตื่นแล้วมันก็ดูแต่มันไม่พูดอะไรนะมันก็ไม่พูดกับผมแล้วผมก็ไม่ได้พูดกับมันเพราะผมห่วงนิ้วไอ้เจมอยู่ไอ้เจมจริงโอ้หยุดเดี๋ยวนี้นะเจมเอานิ้วออกมา ไอ้เจมก็นิ้วออกมาเหมือนพอผมเริ่มเสียงหนักแน่นขึ้นไอ้เจมมันก็ก็หยุด กลับมานอนเดี๋ยวนี้นะ มันก็เหมือนเดิมหันหน้ามาดูผมแต่มันไม่เดินกลับมาครับมันก็เดินไปอีก เดินจากพัดลมเดินไปเดินไปไปถึง นักเรียนโรงเรียนหนึ่งนอนอยู่ประมาณสิบกว่าคนนะครับในแถวนั้นก่อนจะถึงสุดประตูมันเดินไปประมาณ ห่างจากพัดลมมาประมาณ สามสี่ คนนอนนี่แหละนักเรียนคนนั้นก็นอนอยู่นักเรียนคนนั้นก็ไม่ตื่นนะครับแถวนั้นไม่มีใครตื่นเพราะว่าถ้ามันมันค่อนข้างแบบ แสงมันค่อนข้างเข้ามามันตาผมสว่างแล้วตอนนั้นคือมันมันไม่ได้เห็นเป็นความมืดแล้วมันเห็นแล้วว่าใครนอนอยู่ยังไง ด้วยความที่มันเป็นหน้าต่างมันเป็นกระจกด้วยผมก็เห็นว่ามันไม่มีใครตื่นจริงๆแม้กระทั่งครูโรงเรียนของนักเรียนที่นอนอยู่เองหรือท่านผอที่เขานอนอยู่กลางห้องก็ไม่มีใครตื่นครับไอ้เจมส์ก็เดินไปที่ปลายเท้าของเขาครับทีเนี้ย เท้าปลายเท้าของนักเรียนโรงเรียนนึงแล้วไอ้เจมส์ก็โค้งตัวแล้วก็ก้มหน้าดูนักเรียนโรงเรียนนั้น แล้วก็ก้มดูอยู่อย่างนั้นโอ้เจมส์ มึงไปทำอะไรเขานะ มึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะผมก็อย่างนี้ไอ้เจมส์ก็ไม่หันมาบอกมึงกลับมาเดี๋ยวนี้นะเจมส์ ไอ้เจมส์ก็หันมาแล้วเจมส์ก็เดินมาเดินมาเดินมาแล้วก็ตัดเท้าผมเหมือนเดิม แล้วก็ไปนอน ที่เดิมของมันที่ระหว่างที่เพื่อนมันที่ตื่นอยู่หนึ่งคนกับผมตื่นอยู่แล้วมันนอนอยู่ตรงกลางแล้วผมก็มองหน้านักเรียนนั้นแล้วผมก็ไม่พูดอะไร เด็กคนนั้นก็ไม่พูดอะไรกับผม แล้วทุกคนก็นอน จนถึงเช้าเหมือนเดิม ตอนเช้าผมก็ถามอีกเจมส์ทีนี้ครูมีพยานแล้วว่ามึงทำอะไรผมก็เรียกนักเรียนอีกคนหนึ่งมาเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยมึงอะลุกขึ้นมาแล้วมึงก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เล่าให้ฟังตามนั้น ทีนี้ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้เจมส์เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายละเราต้องกลับจากวัดไปที่โรงเรียนแล้วละเดี๋ยวพอเจมส์กลับบ้านเจมส์ไปถามแม่ถามผู้ปกครองว่าอยู่บ้านเนี่ยเจมส์เป็นอย่างนี้ไหมตอนกลางคืนเจมส์เคยออกไปไหนไหม ผมก็ใจจดใจจ่อรอคำตอบมากก็กลับบ้านไปจนเช้านะมันน่าจะเป็นช่วงนั้นมันจะเป็นวันศุกร์ผมต้องรอไปสองวัน วันจันทร์ ผมมาที่โรงเรียน ผมไม่ทำอะไรเลยฮะผมมุ่งหน้าไปหาไอ้เจมส์เลย แต่ก็ยังหาไม่เจอจนใกล้จะเข้าแถวไอ้เจมส์มันก็เดินมาผม อาจารย์ครับ ก็ที่จริงพูดเป็นสายสารคุณครูครับคุณครูครับนั่นแหละนะแต่ผมจะแปลเป็นภาษาไทยภาษาภาคกลางให้ฟังนะครับ คุณครูครับ ผมไปถามพ่อกับแม่ผมมาแล้วครับ อยู่บ้านผมก็เป็นฮะ ผมเดินออกจากบ้าน กลางคืนผมก็เดินออกจากบ้านแต่ถ้าวันไหนผมใส่พระ ผมก็ไม่เป็น อ่ะไอ้เจมเล่นกูละนะฮะเพราะว่าถ้ามันตอบว่ามันเป็นนะอยู่บ้านก็เป็นผมก็เออเจมมึงนอนละเมอนะครับทีนี้มันก็ยังแต่ผมก็เชื่อว่ามันนอนละเมอนะแต่มันมาเหลือติ่งนิดนึงติ่งตรงคำว่าถ้าวันไหนใส่พระ ก็ไม่เป็นนะครับมันยังมาเหลือติ่งที่จะพิสูจน์ในชีวิตผมอีกนิดนึงว่า จะมีไหมตอนนี้ความเชื่อว่าไม่มีมันก็เลยยังไง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มันก็เลยไม่ร้อยเพราะว่าคำเดียวเลยคือคำว่า ถ้าผมใส่พระไม่เป็นประโยคเดียวเลยนะฮะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นประสบการณ์ที่ผม รู้สึกตอนนั้น ถ้าผมไม่เล่าติดตลกอย่างนี้นะไม่เล่าแบบหน้ายิ้มอย่างนี้นะมันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับเป็นเรื่องที่แบบถ้าวันนั้นน่ะไอ้เจมมาบีบคอผมหรือมันแบบ วีดไว้แล้วพูดเป็นเสียงอื่นเนี่ยชีวิตผมวันนี้ยังไม่เป็นเงี้ยผมนุ่งขาวห่มขาวสวดชินบัญชรนอนทุกคืนบอกเลยนะครับ อ่ะก็เล่ามายาวพอสมควรแล้วนะฮะก็ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งแล้วกันในเรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณอันนี้ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับใครที่เชื่อว่ามันมีอยู่แล้วหรือเชื่อว่า มันมีนั่นแหละก็ต้องขออภัยนะครับมันเป็นความเชื่อของผมเองความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ทำ หลายๆอย่างแล้วที่ผมลองพยายามจะทำที่อยากจะเห็นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงการขอให้มานะฮะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมทำอะไรบ้างแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะเหมือนเดิมก็ขอบคุณคนที่กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ถ้าใครแชร์จะขอบคุณมากนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมไม่ได้เงินนะครับมันเป็นกำลังใจที่ผมอยากจะมาทำคลิปช่วงนี้ว่างๆอยู่ก็อยากจะลุกขึ้นมาทำคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์หน่อยนะขอบคุณคนที่กดไลค์แล้วคนที่ติดตามแล้วก็ติดตามได้ที่ช่อง a-wang ช่องตอนนี้มันอาจจะ search ชื่อไม่เจอหรือ Sand Story มันก็ search ไม่เจอนะครับ ก็อาจจะต้องติดตามได้ทางที่ลิงก์ของ Facebook ที่ผมจะไปแชร์เป็นวิดีโอไว้ยังไงใครผ่านมาเห็นนะเลื่อนๆเห็นแวะกดไลค์เข้าไปดูก็ยังดีไม่กดไลค์ก็ได้ก็พอเป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่าฝันดีเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณ ตีหนึ่งแล้วตอนเนี้ย คืนนี้นอนดึกเพราะว่าช่วงนี้นอนดึกบ่อยแล้วมันติดนิสัยนะครับยังไงก็เจอกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณครับขอบคุณมากๆ